Sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ กับครูจุ๊บแจงค่ะ ดีใจและยินดีเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้มีโอกาสกลับมาพบกับนักเรียนป หก อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเคยเรียนด้วยกันมาแล้วเนาะตอนตอนป ห้า นะคะ ปีนี้คุณครูก็จะมาทำหน้าที่นะคะ รับช่วงต่อจากคุณครูผงนะคะ คุณครูปณิษฐาป้อมหินเนาะในการ สอนพวกเรานะคะ เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะ เพราะว่าคุณครูก็ยังเป็นคุณครูจุ๊บแจงคนเดิม มีกิจกรรมนะคะ มีรางวัล เออ แล้วก็มีสิ่งดีๆมามอบให้พวกเราเหมือนเช่นเดิมค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะเจอกันเป็น อี พี แรก เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องที่ง่ายๆก่อนแล้วกัน จะยังไม่ลงลึกอะไรมากเนาะแต่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยในการที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรา คุณครูจึงอยากให้พวกเราอ่ะเก็บเกี่ยวข้อมูลและประสบการณ์วันนี้ให้ได้มากที่สุด พร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เก่งมากนะคะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วไป ดูกันดีกว่าวันนี้เรียนอะไรนะคะ อ่ะ ภาพแรกที่อยากให้นักเรียนสังเกตนะคะ วันนี้ ในภาพเราพบคนมากมายนั่งพูดคุยกันถึงปัญหาที่ดูน่าจะเป็นสิ่งที่กังวลใจนะคะ หรือเป็นปัญหาของคนส่วนรวมส่วนใหญ่นะ เช่นกันตอนนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ หลายๆหน่วยงานก็มานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดที่กำลังแพร่ระบาดตอนนี้นะคะ หรือการเรียนออนไลน์ของเราว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนดีน่าที่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นทุกปัญหาทุกการพูดนะคะ ก็นำมาสู่การคิดถูกไหมคะ แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันค่ะ คิดอย่างทำอย่างไม่เหมือนกันเลยในแต่ละคน ดังนั้นนะคะ การพูดสำคัญค่ะ ถ้าพูดแล้วไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าความคิดตัวเองนั้นด้อยจนเกินไป ย่อมจะดีกว่าการพูดที่เหมือนการดูถูกกันใช่ไหมล่ะคะ อ่ะ ดังนั้นเมื่อมีการคิดมีการวิพากษ์วิจารณ์ก็เลยนำมาสู่ในเรื่องราวของวันนี้ค่ะ ก็คือเราจะต้องมีการแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์นั่นเองค่ะ อ่ะ หนังสือขึ้นมาให้พร้อมนะคะ ภาษาพาทีเลยของเราในระดับป หก นะ เราจะเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ สองหน้าเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเนื้อหาคุณครูใส่ไว้ในนี้ แล้วดูไปพร้อมๆกันเลยนะ อ่ะ พร้อมนะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่าการพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์นั้นเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมีความคิดความรู้สึกต่อสิ่งต่างๆที่มันต่างกันออกไป เราอยากให้คนอื่นได้รับรู้ความคิดของเรานะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องมีการพูดที่ มีทั้งการสนับสนุนแล้วก็มีทั้งการโต้แย้งด้วยนะคะ การสนับสนุนก็คือว่าเราอาจจะ บอกในสิ่งที่เราชอบนะคะ ส่วนโต้แย้งก็คือเราไม่ชอบตรงไหน ยังไงเราก็โต้แย้งไปในทางที่สมเหตุและสมผลนั่นเองค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์เนี่ย เราจะต้องมีการคำนึงถึงอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ที่ต้องคำนึงก็คือเราต้องมีความรู้ในเรื่องที่เราจะพูดเป็นอย่างดี ถ้าไม่มีความรู้นะคะ เรื่องที่เราพูดออกมาอาจจะไม่มีมูลความจริงนะคะ แล้วก็ไม่เป็นที่น่าเชื่อถือด้วย อย่างที่สองค่ะ วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ ไม่ควรตินะคะ ด่าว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 ่า แต่ไม่มีข้อเสนอแนะ เช่น คุณจะชอบไหมถ้ามีคนบอกว่าเธออะ โง่นะ ขี้เกียจด้วย จบ แล้วก็ไม่พูดอะไรต่อนะคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่สร้างสรรค์ แต่ถ้าคนที่เขาอยากทำให้เราได้ดีจริงๆ เขาจะบอกว่านี่เธอ เธอต้องขยันเยอะๆนะ ไม่ใช่ว่าเธอทำแบบนี้แล้วเธอจะได้เกรดสี่นะ รู้ไหมว่าเธอควรปรับปรุงตรงไหน อย่างเงี้ยคือคนที่วิจารณ์แบบสร้างสรรค์ คือให้ข้อเสนอแนะ ให้คำแนะนำนะคะ ไม่ใช้แต่สิ่งที่บอกว่าว่าอย่างเดียว แต่ไม่พูดในสิ่งที่ดีๆของเขาบ้างเนาะ อย่างที่สามไม่มีอคติหรือลำเอียงนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ หลีกเลี่ยงในการวิจารณ์เรื่องส่วนตัวของผู้อื่น แล้วไม่พูดจาส่อเสียดนะคะ ส่อเสียดก็คือทำให้เกิดความแตกแยกกันนะคะ หรือทับถมเยาะเย้ยก็ไม่มีนะคะ ห้ามมีเด็ดขาด ข้อที่ห้าค่ะ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพกะทัดรัดชัดเจนนะจ๊ะ แล้วก็ยกตัวอย่างประกอบให้เห็นภาพด้วย และข้อสุดท้ายข้อที่หกค่ะ มีมารยาทในการพูดนะคะ ควรที่จะใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวล รู้จักใช้คำว่าขอโทษเมื่อผิดพลาด และขอบคุณเมื่อได้รับคำยกย่องชมเชยค่ะ นี่เห็นไหมว่าในแต่ละอย่างอ่ะ มันเป็นหลักง่ายๆ แต่เอาไปใช้อาจจะต้อง หยุดคิดแล้วก็ ค่อยๆพูดนิดนึงเนาะ เอาละค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างจากหนังสือนะคะ เขาบอกว่า คุณลุงของฉันมีหลานชายคนหนึ่งเป็นเด็กกำพร้านะคะ พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์จึงไม่ได้เรียนต่อ และคุณลุงก็สงสารมากเลยกลัวหลานจะลำบาก ก็เลยรับมาอยู่ด้วยนะคะ และรับใช้คุณลุงอย่างใกล้ชิด หลายปีผ่านไปหลานของคุณลุงก็เติบโตขึ้นใกล้จะเป็นหนุ่มแล้ว ก็ยังรับใช้คุณลุงเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ หลังจากท่อนเนี้ยเป็นข้อความสีแดงๆ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ เป็นการบอกว่าคนพูดเนี่ยเขามีการวิจารณ์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้อย่างไร อ่ะ มาดูค่ะ เขาบอกว่าฉันเริ่มรู้สึกกังวลค่ะ กับวิธีการดูแลเลี้ยง หลานของคุณลุง และไม่เห็นด้วยเลยกับวิธีการนี้นะคะ เพราะว่าต่อไปถ้าสิ้นคุณลุงแล้ว เด็กคนนี้จะเลี้ยงตัวเองได้อย่างไร คุณลุงน่าจะส่งเสริมให้หลานเนี่ยได้เรียนหนังสือและฝึกอาชีพ เพื่อให้มีความรู้ติดตัวไปทำมาหากินในวันข้างหน้าค่ะอ่ะ นี่แหละคือการแสดงความคิดเห็นนะคะของเขาในแบบวิจารณ์นะ ก็ไม่ได้ทำร้ายใคร เป็นการคิดที่เป็นมุมมองของแต่ละคนนะ แล้วอยากเสนอแนะด้วยนะคะอ่ะทีนี้นะ เมื่อกี้นี้เราก็พูดคุยไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ในเกี่ยวกับความคิดเห็นในเชิงวิจารณ์และต้องพูดอย่างสร้างสรรค์ ทีนี้เราจะมาเป็นแบบภาพนี้ไหม ถ้าเรามีเรื่องราวอะไรบางอย่างอยากบอกอยากปฏิเสธเพื่อน แล้วก็กลายเป็นว่าเราจะตบตีทะเลาะเบาะแว้งกันไปเลย เพราะว่าเรื่องเรื่องเดียวเคยเป็นไหมคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าคำพูดที่เราใช้ในการสื่อสารนั้นยังไม่มีความสมเหตุสมผลหรือน่าเชื่อถือเพียงพอ เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบในภาพเมื่อสักครู่และภาพนี้ด้วยนะคะ อยากบอกอยากปฏิเสธ แต่กลายเป็นทะเลาะกัน ดังนั้นเราจะแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีการก็คือว่าเราจะมาพูดปฏิเสธหรือโต้แย้งกันให้เป็นค่ะ หลักการของเขาง่ายๆนะคะ เขาบอกว่าหลายๆ ครั้งเราต้องรู้จักปฏิเสธหรือว่าโต้แย้งนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วมันอาจจะเกิดความเสียหายกับตัวเราหรือกับตัวเขาก็ได้นะคะ ต้องสังเกตบริบท สังเกตพื้นฐานนะคะ หลายๆอย่างด้วยประกอบกันเนาะ อ้าวทีนี้มาดูดีกว่าว่านะคะ การพูดนั้นเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ การพูดปฏิเสธหรือโต้แย้งนะคะ ข้อควรปฏิบัติก็คือว่าหนึ่งก็ต้องใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลสุภาพแหละค่ะ อย่างที่สองเหตุผลต้องมีความสมเหตุสมผลนะ ไม่ใช้อารมณ์ในการพูด อย่างที่สามค่ะ อาจใช้วิธีการในการแบ่งรับแบ่งสู้ ให้ความหวังว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ละกัน หรือเย็นนี้แล้วกันนะคะ แล้วแต่สถานการณ์ หรือบางครั้งก็ต้องเด็ดขาดว่าคงไม่ล่ะนะคะ แบบนี้คงไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ ข้อที่สี่อาจจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบ โดยใช้คำคม คำขวัญนะคะ หรือคำพังเพยก็ได้เข้ามาใช้ให้เหมาะสม และสุดท้ายไม่แสดงอาการถึงความขุ่นเคืองโกรธขึ้นไม่พอใจ บางครั้งต้องขอบคุณผู้ที่เราปฏิเสธหรือโต้แย้งด้วยนะ แม้เราไม่ได้อยากขอบคุณอะแต่ความจริงแล้วเนี่ย การพูดแบบนี้ก็ต้องมีเทคนิค ครูบอกเลยว่าเทคนิคล้วนๆ ถ้าไม่มีทะเลาะกันตีกันแน่นอนจ้ะอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกนะคะทำก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้พูด โอเคไหม หยิบหนังสือขึ้นมานะคะ ในเล่มทักษะภาษาป หก ของเราหน้า เก้าสิบหก ค่ะ โอเค หยิบขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูเลยว่าข้อคำถามนั้นเขาถามอะไรไว้บ้างนะจ๊ะ ตัวอย่างค่ะ เช่น คนแปลกหน้าชวนขึ้นรถยนต์เพื่อพาไปส่งบ้าน เราก็ตอบกลับไปว่า ขอบคุณค่ะ คงไปด้วยไม่ได้แล้วนะคะ คุณพ่อกำลังมารับ ตอนนี้ท่านใกล้มาถึงแล้วค่ะ อย่างเงี้ย เป็นการปฏิเสธที่ดูไม่น่าเกลียดถูกไหมคะ มาดูข้อแรกของเราค่ะ คำถามขอถามห้องหนึ่ง เออ ถามอีฟค่ะ ประภาดา ประภาดาลูก เพื่อนขอยืมสตังค์ไปเล่นเกม อีฟจะด่าเพื่อนกลับไม่ได้นะคะ อีฟจะพูดกับเพื่อนว่ายังไงดี เอาไหนลองตอบสิคะ เออ ใช่ไหม เราจะพูดแบบเฮ้ยไม่ได้หรอก ฉันไม่มีตังค์หมดตูนแล้ว ศูนย์ไม่ได้นะคะ เราต้องตอบว่าเราอยากให้ให้เธอยืมนะ แต่เราก็ต้องเอาเงินอะไปซื้อของที่จำเป็นเหมือนกัน ทำไมต้องเสียงสองนะคะ ขอโทษด้วยนะ เออ ก็คือว่ามันก็เหมือนจะหลอกนิดๆแหละ แต่พูดแบบนี้ฟังแล้วไม่น่าเกลียด เพื่อนก็ เออเอออะ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย จำเป็นเนี่ย เราจำเป็นนะคะ โอเค สุดยอด มาห้องสองดีกว่า ห้องสองขอถามแบม แบมเป็นมานี่ ว่าไงลูก มีคนมาชวนหนูไปข้ามถนนในทางที่รถวิ่งเร็วมากเลย ตัวอย่างคือใต้สะพานลอยหน้าโรงเรียนเรานะคะ แบมจะปฏิเสธเพื่อนว่ายังไง ปฏิเสธรุ่นพี่ว่ายังไงดี อ่ะ แบมคิดและตอบครูค่ะ เออ ใช่แล้วนะคะ แบมอาจจะปฏิเสธว่า ผม อันนี้ครูแทนว่าเป็นผู้ชายนะ แต่ถ้าหนูเป็นผู้หญิงหนูก็เปลี่ยนสรรพนามเป็นหนูเป็นฉันอะไรก็ว่าไป หรือเป็นเราก็ได้ ผมว่าเราไปข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือสะพานลอยกันดีกว่านะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยรถวิ่งเร็วมากน่าจะอันตรายครับ มีการเสนอแนะว่ามันอันตรายนะ ให้เปลี่ยนทางเลือกนิดนึงนะคะ โอเค ไปต่อข้อที่สามค่ะ ไปห้องสามแล้วค่ะ ห้องสามขอถามทีมนะคะ ทีม ทีมครับ ดูหน่อยสิครับ ข้อสาม มีเราต้องการจะขอหนังสือคืนจากเพื่อนค่ะ ยืมไปนานนานนะการ์ตูนที่เราชอบไม่คืนกูสักทีอ่ะพูดจาไม่ไพเราะนะคะ ไม่คืนสักทีทำยังไงดี ทีมจะพูดกับเพื่อนว่ายังไง เออ ใช่แล้วนะคะ เราก็จะตอบว่าเราขอหนังสือการ์ตูนของเราคืนได้ไหม พอดีน้องเราอยากได้อ่านต่อน่ะ น้องชอบหนังสือเล่มนี้มากเลย จริงๆอาจจะไม่มีก็ได้นะ แต่ว่าเราอะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาให้เราดูว่าเรามีความสำคัญอื่นที่รอเราอยู่ ขอเถอะนะ โอเคไหมนะคะ อ้าว กลับมาที่ห้องหนึ่งนะคะ ข้อที่สี่ครูเฉลยไปแล้วนะคะ เพื่อนชวนไปเข้ากลุ่มรุ่นพี่ที่มีปัญหาด้านความประพฤตินะคะ ครูก็เลยบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสะดวกเลย มีหลายวิชาที่ต้องรีบสะสาง แถมต้องรีบกลับบ้านไปช่วยพ่อกับแม่อีก เอาไว้คราวหลังนะ เออ ก็ปฏิเสธคือผัดผ่อนไปก่อนนะ แต่ถ้าถึงเวลาที่มาถามอีกอาจจะต้องมีการปฏิเสธอย่างเด็ดขาดและถาวรนะคะ สุดท้ายข้อที่ห้า สามห้องเลย หกทับหนึ่งถึงหกทับสาม ช่วยกันคิดสิลูก ว่ายังไงดี ถ้ามีคนชวนเราไปดูหนังในชั่วโมงเรียนนี่แหละ หนีโดดเรียนกันดีไหม ไปเลย ตอนนี้เบื่อพอดีเนี่ยครูสอนอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง ไปไหมไปไหมเอออ่ะ คำตอบนะคะ หวังว่าหลายๆคนน่าจะมีการปฏิเสธที่ดีนะ คุณครูก็คิดแนวทางไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือว่าไปตอนเย็นแทนน่าจะดีกว่านะ เพราะเราได้ยินมาว่ามีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับนักเรียนด้วยในช่วงเวลาเย็นๆ เดี๋ยวเราค่อยไปพร้อมๆกัน เออ ผัดผ่อนผัดผ่อน หรือบางคนอาจจะบอก เฮ้ยไว้พรุ่งนี้ดีกว่า ตอนเย็นเราว่าง ไม่มีติดธุระอะไรด้วย ก็ได้ เออ เห็นไหม ปฏิเสธดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ คนฟังก็ฟังรู้สึกไม่เหมือนโดนด่า ไม่เหมือนโดนทวงนะคะ คนพูดก็รู้สึกพูดแล้วแม้จะเสียงสองนิดนึงนะคะ แม้จะดูว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด แต่นั่นจะทำให้เราไม่เกิดการทะเลาะกันเนาะ เพราะถ้าเกิดเราตอบว่า เฮ้ยไม่ไปอ่ะ กูไม่ว่างอะไรเงี้ย หรือแบบมึงไปเองอะไรเงี้ย พูดจาไม่เพราะเนาะนะคะ ก็ไม่น่ารักใช่ไหมคะ ก็ไม่ควรทำเนาะ อ่ะ มีห้าข้อนะคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ กรุณาเขียนให้เรียบร้อยสวยงาม ใช้ปากกาน้ำเงินนะจ๊ะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ เป็นระเบียบ เห็นเครื่องหมายวรรคตอนตรงไหนใส่ให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าทุกคะแนนนั้นคุณครูยังสำคัญเหมือนเดิม ครูดูลายมือนะจ๊ะ เขียนไม่สวยคะแนนก็น้อยนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ อีกหนึ่งงานสุดท้าย Let's get talking นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันเพิ่มเติมค่ะในรายของกลุ่มวิชาภาษาไทยป หก นะ คุณครูสร้างเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อการสื่อสาร แล้วเดี๋ยวจะส่งไปยังคุณครูประจำชั้นในแต่ละห้องเรียนเพื่อให้เกิดการสื่อสารนะคะ พูดคุยกันในรายวิชาคุณครูนะ และในบางชั่วโมงนะ บางสัปดาห์คุณครูอาจจะมีการพูดคุยในแบบ ไลน์ Meeting นะคะ ออนไลน์เลยเพื่อสอบถามปัญหาหรือว่าทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ อยากให้เราเข้ามาร่วมแล้วก็มาตอบพูดคุยกันเนาะป หก แล้วนะลูก ตอนนี้เราไม่ใช่เด็กป ห้า แล้ว เราจะต้องสอบแข่งขัน เราจะต้องสอบเข้าม หนึ่ง นะ ตั้งใจให้มากๆนะคะ อ่ะ มาดูงานชิ้นสุดท้ายกันของวันนี้ค่ะ งานสุดท้ายวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนได้ฝึกแสดงความคิดเห็นในเชิงวิจารณ์นะ เป็นเกี่ยวกับข่าวเหตุการณ์ช่วงปัจจุบันนี่แหละที่คุณครูยกมานะ ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยกังวลเกี่ยวกับราคาพืชผลการเกษตรมากเลย โดยเฉพาะผักชีที่มีราคาแพงกิโลกรัมหนึ่งเนี่ย สี่ร้อย บาท โอ้ ไม่กล้ากินผักชีแล้วเนาะ พลเอกประยุทธ์ก็เลยสั่งการที่ประชุมครม.ให้นำพื้นที่ของทหารเนี่ยมาปลูกผักชีค่ะ และ ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนด้วยนะคะ ก็เลยอยากให้นักเรียนนั้นช่วยกันมาแสดงความคิดเห็นในเชิงวิจารณ์หน่อยว่านักเรียนเห็นด้วยไหมกับการทำแบบนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะหรือนักเรียนรู้สึกยังไงอ่ะมาพูดมาคุยกันนะคะ พูดมาสักไม่เกิน สองสาม บรรทัดก็พอนะคะ ไปตอบในไหน ตอบในไลน์กลุ่มวิชาภาษาไทยของเราไลน์นี้เลยจ้านะคะ ใครยังไม่ได้ร่วมกลุ่มนะคะ ใครยังไม่รับลิงก์สแกนเลยนะคะ ด้านบนนี้นะคะ เพื่อเข้าไปร่วมตอบคำถามส่งงานพูดคุยนะ คุณครูจะค่อยๆทยอยนะคะ ตรวจงานไปเรื่อยๆนะ งานไหนบอกให้ส่งก็ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ จะได้เช็คไปไม่เหนื่อยตอนท้ายนะคะ ที่หนูมาส่งทีหลังอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไปจัดการให้เรียบร้อยวันนี้ภารกิจคือหนึ่งเข้ากลุ่มไลน์ สองทำแบบฝึกหัดที่เมื่อกี้เราทำไปพร้อมกันให้เรียบร้อยและสามนะคะ ไปแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์ ในเรื่องที่คุณครูยกตัวอย่างเกี่ยวกับข่าวผักชีเมื่อกี้นี้นะจ๊ะโอเค วันนี้นะคะก็ มีเรื่องพูดคุยไม่มากนะ เพราะฉะนั้นยินดีและดีใจนะคะที่ได้พบกันมากๆเลย แล้วก็หวังว่านักเรียนป หก ของคุณครูนั้นจะยังน่ารักแล้วก็เป็นเด็กดีเช่นเดิมนะคะ ไว้พบกันในสัปดาห์หน้า ไม่ใช่สัปดาห์หน้าพูดผิด เพื่อโมงหน้านะ เราเรียนกันหลายวันอยู่นะพรุ่งนี้นะคะเจอกันอีกครั้งนะ เตรียมอุปกรณ์เรียนเรียนให้พร้อมค่ะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้นั้นเราจะขึ้นเรื่องบทเรียนใหม่ในภาษาพาที เรื่องนี้สนุกมากด้วยบอกเลย ใครไปอ่านมาก่อนได้เลยนะ คุณครูบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมากนะจ๊ะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำการบ้านอย่าลืมเข้าไลน์กลุ่มนะ ไปแล้วจ้า